สวัสดีครับ High Dynamic Thailand นะครับวันนี้จะมารีวิวตัวจอตรงรุ่นของ Toyota Hilux Revo นะครับ จะเป็นตัวจอตรงรุ่นขนาด สิบ นิ้วเลยนะครับ แล้วก็ ใช้ได้สำหรับ Revo ปี สองพัน สิบห้า นะครับ แล้วก็เป็นจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ สีดำนะฮะ สวยงามมาก แล้วเป็นสเปคตัวท็อปนะฮะ Ram สี่ นะฮะ ROM หกสิบสี่ CPU PX6 RK สามสามเก้าเก้า นะฮะ ซึ่งสามารถแรงสุดแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูตัวการรีวิวของตัวจอรุ่นนี้กันนะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่เขามีให้นะฮะ ก็จะมีสาย ที่ไว้ต่อ audio out เข้ากับตัวพวก power นะฮะ นี่ครับจะมี audio out amp control video out นะครับ แล้วก็ subwoofer video in นะครับ ก็จะมีให้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นตัว รับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ เพื่อไว้ใช้กับ Google Map นะครับ จะเป็นตัวนี้นะมีให้ด้วย แล้วก็อันนี้เป็นตัวของต่อกล้องถอยหลังนะรองรับส่วนของกล้องถอยหลังด้วย แล้วก็เป็นตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ต้องใช้ตลอดนะฮะ เพราะไว้รับสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็มีส่วนของสายหัว ยู เอส บี มาให้ สอง อันนะ ซึ่งไว้ต่อกับพวก hard drive หรือพวกเอ่อเล่นไฟล์เพลงไฟล์หนังได้เลย หรืออุปกรณ์เสริมต่างๆ พวกจอย พวกรีโมทคอนโทรลสามารถต่อเพิ่มได้นะฮะ นี่เป็นตัวส่วนของอุปกรณ์ที่เขามีให้มาครับ เรามาดูส่วนของการต่อนะเขาจะมีสายไฟมาให้อันนี้ให้ต่อที่หลังสุดนะครับ อันนี้เป็นสายไฟ นะฮะ ก็จะต่อเข้ากับลำโพง แล้วก็ ต่อเข้ากับไฟรถนะฮะ ก่อนอื่นนะให้ต่อเข้ากับส่วนของ จี พี เอส ก่อนนะฮะ แล้วก็เอาตัวหมุนมานะฮะ แล้วก็ขันเข้าไปอย่างนี้ ง่ายมากนะฮะ นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของต่อเข้ากับ เอฟ เอ็ม วิทยุรถนะฮะ เอามาเสียบตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็ตัวนี้มี HDMI out ด้วยนะครับ ถ้าใครมีจอ จอหลังคาหรือจอหัวหมอนสามารถถอด HDMI out ไปต่อที่ออกส่งภาพไปออกที่หน้าจอได้นะครับ ต่อมาผมจะต่อในส่วนของ ตัวพวก Amp Control นะเออใช้ก็ต่อได้นะครับ ก็เสียบไว้ตรงนี้ นะฮะ ตรงนี้นะครับ ใส่ทุกด้านนะครับ มันจะต้องลงล็อกของมัน ให้แบบนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะต่อในส่วนของตัว รับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ มันก็จะเป็นช่องนี้นะฮะ แล้วก็จะมี ยู เอส บี ให้อีกสองอัน แล้วก็เสียบเข้าไป นะฮะ ก็จะมีช่องนี้หนึ่ง และอีกช่องหนึ่งเป็นช่องนี้นะครับ สอง อันนี้ก็เสร็จสิ้นในส่วนของการ ต่อในส่วนของ ตัวปลั๊กนะฮะ เราก็เก็บสายเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ไปติดตั้งได้เลยครับ เรามาไปดูส่วนของการใช้งานนะฮะ หลังจากเราสตาร์ทรถนะฮะ มันก็จะบูตขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะฮะ เต็มตามากนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู ตัวท็อปเลยนะฮะ ซึ่งแรงที่สุดนะฮะ ของ Android ตัว Android เก้า นะฮะ PX6 นะฮะ อาร์ เค สามสามเก้าเก้า นะฮะ เทปแน่นอนนะฮะ Ram สี่ ROM หกสี่ นะครับ พอบูตขึ้นมานะก็เจอหน้าจอนะครับ เราก็สามารถเข้าตรงนี้ได้นะฮะ นี่นะครับ ซึ่งนี้เป็นหน้าเริ่มต้นของเขานะฮะ สังเกตนะฮะ ก็จะมีปุ่มตรงนี้นะฮะ ตรงมุม ซึ่งปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดเสียงปุ่มแรกนะฮะ แล้วก็ปุ่มกลับหน้าโฮม อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเสียงนะครับ แล้วก็กลับหน้าโฮมนะฮะ เป็นปุ่ม เราสามารถเลื่อนได้ลื่นไหลมากนะครับ นี่ให้ดูนะครับ ถ้าเกิดเราเลื่อนลงมานี้นะฮะ มันก็จะบอกเป็นส่วนของความสว่างเราสามารถเพิ่มลดได้ตรงนี้นะฮะ เพิ่มลดเสียงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อ Wi-Fi ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Clean App ตรงนี้นะฮะ เพิ่มความเร็วนะครับ อันนี้เป็นส่วนของการแนะนำปุ่มเพิ่มเบื้องต้นนะครับ ต่อมามาดูส่วนของเสียงต่างๆนะฮะ ซึ่งตัวนี้สามารถเข้าไปในส่วนของ Equalizer นะฮะ เราสามารถตั้งส่วนของ อี คิว ได้นะครับ Equalizer ที่เราต้องการนะฮะ Pop Jazz แล้วก็สามารถตั้ง Time Alignment ได้นะฮะ ว่าต้องการให้เสียงตกอยู่ตรงจุดไหนนะฮะ อันนี้ผมจะตั้งไว้ที่ Center นะฮะ ตรงกลางนะครับ อันนี้เป็นส่วนของการตั้งค่าเสียงครับ ต่อมามาดูส่วนของสเปคของตัวอุปกรณ์นะฮะ ของ High Dynamic นะฮะ เราเข้าสามารถเข้ามาด้านล่างสุดนะครับ นะฮะ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะฮะ ซึ่งตรงนี้เป็น ซี พี ยู ตัวท็อปนะฮะ สังเกตนะฮะ ตรงนี้นะฮะ และ ROM หกสี่ กิกนะฮะ Ram สี่ กิกนะฮะ แรงมากนะครับ แล้วก็ ซี พี ยู เป็นของ PX6 นะฮะ อาร์ เค สามสามเก้าเก้า นะฮะ เนี่ยฮะ ซึ่งใครใครใช้ ซี พี ยู ตัวนี้ถือว่าลื่นไหลก็เร็วแรงที่สุดแล้วนะฮะ ครับผม เราสามารถเข้ามาดูในส่วนของตัวใช้อีกอันนึงที่เช็คได้นะฮะ เขาเรียกว่า ซี พี ยู แซด นะครับ มันก็จะสามารถบอกสเปคของตัวอุปกรณ์ได้เยี่ยมมากนะฮะ เนี่ยฮะ เป็น เอ่อ คอ หก คอนะฮะ ซี พี ยู มี หก หัวนะฮะ แล้วก็เป็น เดี๋ยวจะมีโฆษณานิดนึงนะฮะ เราก็ย้อนกลับได้นะฮะ เนี่ย มันก็จะบอกว่า อาร์ เค สามสามเก้าเก้า นะฮะ เป็นล็อกชิปนะฮะ Ram สี่ กิก ROM หกสี่ นะฮะ ตัวนี้เลยนะครับ Android เก้า นะครับ อันนี้เป็นส่วนของสเปคของตัว High Dynamic ตัวท็อปตัวนี้นะครับ ต่อมามาดูในส่วนของ Steering Wheel Control นะฮะ ตัวนี้ถ้าเกิดตัวรถเรามีตัวปุ่มที่พวงมาลัยนะฮะ เราสามารถต่อตรงนี้ได้นะฮะ เขาเรียกเป็นปุ่ม Steering Wheel Control สามารถเพิ่มลดเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับ ย้อนกลับต่างๆนะ สามารถตั้งที่ปุ่มตรงนี้ได้ครับผม แต่ตัวพวงมาลัยต้องรองรับในส่วนของโหมดนี้นะครับ ถึงจะใช้งานได้ครับ ต่อมามาดูส่วนของวิทยุนะฮะ ตัวอุปกรณ์รองรับวิทยุด้วยนะฮะ ซึ่งเราสามารถตั้งคลื่นต่างๆได้ตามที่เราต้องการนะฮะ เราสมมุติเราเลื่อนไปคลื่นนี้นะฮะ แล้วเรากดปุ่มนี้ค้างนะฮะ มันก็จะเซฟเป็นคลื่นที่เราตั้งไว้นะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ต่อไอสายวิทยุมันเลยไม่มีเสียงออกนะฮะ นี่ฮะ เราสามารถเซฟคลื่นได้เลยนะฮะ แล้วแต่เราสะดวกมากนะฮะ เป็นระบบ หน้าจอทัชสกรีนนะครับ เนี่ย เลือกคลื่นตามที่เราต้องการได้เลย ครับผมในส่วนของ test ส่วนของระบบวิทยุครับ ต่อมาผมจะ test ส่วนของ ยู เอส บี นะครับ หรือ hard drive นะฮะ เราสามารถเสียบ ยู เอส บี ไปแล้วก็เล่นไฟล์เพลงไฟล์หนังได้เลยนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยว test ให้ดูนะครับ ว่าไฟล์จะเป็นไง เราเสียบ ยู เอส บี เข้าไปนะครับ แล้วก็เข้ามาในส่วนของวิดีโอนะฮะ ก็จะมีวิดีโอให้เราดูได้เลย นะฮะ ภาพความเสียงนะครับ นี่นะฮะ เราสามารถเปลี่ยน เลือกเป็นเต็มหน้าจอ หรือแต่เราได้นะฮะ แล้วเราสามารถเลือกไฟล์ต่อไปได้นะฮะ กดตรงนี้นะฮะ สังเกตนะฮะ ลื่นไหลนะฮะ จอใหญ่คมชัดมากนะฮะ
Now you work for me. And rule all of Asia. Yes, I can fly. Let's see if this dog can hunt.
นี่ครับ ก็เป็นส่วนของการ test ส่วนของเล่นการเล่นไฟหนังครับ ซึ่งค่อนข้างลื่นเลยนะฮะ ต่อมามาดูส่วนของการใช้ Google Map นะฮะ เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลยนะครับ นี่นะฮะ มันก็จะบอกตำแหน่งของเรานะฮะ ว่าเราอยู่ตรงไหน นะครับ รถแซงให้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ แค่สั่งตรงนี้นะฮะ สมมุติเราอยากไปพารากอนนะฮะ เรากดตรงรูปไมค์ตรงนี้นะฮะ สยามพารากอน นี่นะครับ มันก็จะพาเราเดินทางไปที่สยามพารากอนเลย ซึ่งมันจะบอกเส้นทางแล้วก็ ทราฟฟิกด้วยนะฮะ ว่ารถติดไหม เรากดที่เส้นทางนะฮะ นี่นะฮะ มันจะบอกที่ตำแหน่ง ยี่สิบ กิโล แล้วก็สีฟ้าคือรถไม่ติดนะฮะ เรากดเริ่ม ใช้เวลา ยี่สิบสอง นาทีนะครับ ในการเดินทาง
สยามพารากอนอาจปิดเมื่อคุณมาถึง
นี่นะฮะ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยชัยเกียรติหนึ่งเข้าสู่ถนนงามวงศ์วาน
เราสามารถเปิดปิดเสียงตรงนี้ได้นะฮะถ้าใครรำคาญนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราสามารถใช้สองหน้าจอได้นะฮะ เช่นเรากดตรงนี้นะฮะ มุม ขวาบนตรงนี้ นะฮะ แล้วเราก็เลือกแอปที่เราต้องการเลยนะฮะ เช่นเราจะดู YouTube ก็ได้
เพราะเลือดออกขณะแปรงฟัน
เขาเรียกว่าเป็นระบบแอปสองหน้าจอนะครับ อันนี้ก็เราก็ใช้
Herbal Fresh
เดินทางไปด้วย แล้วก็อีกอันนึงเราก็ใช้ดู อะไรเพลินๆฟังเพลงไปเรื่อยได้นะฮะ นี่นะฮะ อันนี้ก็เป็นส่วนของการใช้แอปสองหน้าจอ หรือจะเข้าแอปอื่นก็ได้นะฮะ ฟังวิทยุก็ได้นะครับ นี่นะฮะ อันนี้เป็นส่วนของการใช้ส่วนของ Google Map แล้วก็แอป สองหน้าจอครับผม ต่อมาจะทดสอบส่วนของแอป Netflix นะฮะ เวลาเราไปต่างจังหวัดไกลๆนะฮะ ตัว หน้าจอตรงนี้รองรับ Netflix ด้วยนะฮะ เราสามารถเปิดดูได้เลย นะครับ นี่นะฮะ อันนี้ต้องสมัครแพ็กเกจเดือนละ เก้าสิบเก้า บาทนะ ถือว่าไม่แพงนะฮะ เราสามารถใช้ ดูหนัง ได้เพียบเลยนะครับ เนี่ยสังเกตดู เยอะมากนะฮะ เราสามารถ เลือกหนังที่เราต้องการนะ อย่างเราชอบดูหนังแอคชั่น เราก็เข้ามาในโหมดแอคชั่นนะฮะ เราก็จะมีหนังให้เราเลือกเพียบเลย เนี่ยนะฮะ สมมติผมอยากดูเรื่อง Jurassic Park นะฮะ ผมก็คลิกเข้าไปเลย เขาจะมีให้เราเลือก เลือกซับไตเติลได้นะฮะ เราก็เลือกเป็นซับไทยนะฮะ เป็นไทยอยู่แล้ว นะฮะ เรากอก็ได้นะฮะ หน้าจอคมชัดมากนะครับ เป็น ไอ พี เอส นี่นะครับ เราจะออกแล้วก็กดย้อนกลับมานะฮะ หนังเพียบนะฮะ ต่างจังหวัดสบายแน่นอนนะเรามีหน้าจอนี้ นะครับ โอเค นี่เป็นส่วนของการ test ส่วนของแอป Netflix นะครับ ต่อมาเป็นอีกแอปหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ YouTube นะฮะ เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ผ่าน YouTube นะครับ เช่นเราต้องการดูคอนเทนต์ที่ต้องการเราก็ สามารถเรียกได้นะฮะ มาตรงนี้ก่อนนะฮะ คลิกที่ตรง แล้วก็กดที่รูปไมค์นะครับ กดอนุญาตนะ ใช้ไมค์ก่อน Blackpink นี่นะฮะ เราก็สามารถ ดูคอนเทนต์ที่เราชอบได้เลย ซึ่งหน้าจอนี้เป็นระดับ เอช ดี นะครับ สามารถตั้งได้ถึงสูงสุดถึง เอช ดี เลยนะฮะ
안녕하세요, 블링크. 네, 여기는 이 파라다이스
더 캄캄한 이곳에 shine like the stars. 그 미소를 띠며 I kiss you goodbye. 실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이제 너희 하나 둘 셋.
안녕하세요. 저, 저 누구게요?
อังกฤษนี่แหละ ที่ทำเอาลิซ่าไปตกเอาฝรั่งเจ้าของภาษามาเป็นแฟนคลับได้เป็นจำนวนมาก ซึ่งการร้องแรปก็ใช่ว่าจู่ๆจะร้องกันได้ง่ายๆ มันต้องผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนักเลยทีเดียว
ก็เนี่ยครับประมาณนี้ครับการใช้ส่วนของ YouTube ครับผม
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากเราไม่ได้ใช้ภาษาแม่ในการร้อง
ต่อมามาดูแอปของตัว การเล่นเกมนะฮะ ตัวรุ่นนี้รองรับส่วนของ อี พี เอส เอ็กซ์ นะ คือการเล่นเกม ของ พี เอส หนึ่ง นะฮะ เราสามารถโหลดเกมมาเล่นได้เลย แล้วก็ต่อจอย นี่นะฮะ จอย พี เอส หนึ่ง นะฮะ มาลองเล่นดู จะลองเข้าให้ดูนะครับ ซึ่งบังคับผ่านจอยได้เลยนะฮะ นี่นะ เราก็เลือกเกมนะฮะ อันนี้เป็นเกมที่เรามีนะครับ ยกตัวอย่างนะฮะ Metal Slug นะเกมแรก ซึ่งตัวนี้ข้อดีคือเราสามารถจะเซฟตอนไหนก็ได้ นะครับ เนี่ยนะฮะ ผมสามารถโหลด cheat code ได้นะฮะ แต่เรามีอินเทอร์เน็ตนะฮะ เราสามารถเลือกอมตะได้นะฮะ ระเบิดไม่วันหมด แต่แค่สองอันนี้ก็ น็อกได้นะฮะ เราสามารถตั้งให้หน้าจอเป็น สิบหกต่อเก้า ได้นะฮะ แล้ว Video Setting นะฮะ นี่นะ Wide Screen แค่นี้นะครับ บังคับผ่านจอยได้เลยนะฮะผมจะกดให้ดู นะฮะ
Mission one, start!
สังเกตนะผมเป็นผมเป็นอมตะนะ ระเบิดผมใช้ไม่วันหมดนะฮะ ซึ่งเราสามารถเซฟเกมตอนไหนก็ได้นะฮะเรากดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ มาเลือก save state นะฮะ เราสามารถเซฟตอนไหนก็ได้ เนี่ยผมจะโหลดตอนที่ผมเล่นเซฟค้างไว้นะฮะ ถ้าเราจะเปลี่ยนเกมนะฮะ เราก็กด Quit Yes แล้วเราก็เลือกเกมอื่นนะครับ สมมติผมจะเลือกเกมนี้นะฮะ เราก็โหลด cheat code ได้นะฮะ Unlock everything อันนี้เป็นเกมชื่อว่า Marvel versus Capcom นะครับ
Capcom presents Marvel! Let's go play day! Play day!
ซันกิ สามารถต่อสองจอยก็ได้นะฮะ เล่นสองคนพร้อมกัน
Wolverine.
ซึ่ง CPU ตัวนี้แรงนะฮะ ของ Lock Lock Chip นะฮะ เล่นลื่น smooth แน่นอนนะฮะ เรา test แล้ว ประมาณนี้นะครับผม ก็นี่ส่วนของรีวิวการทดสอบการเล่นเกมครับ ต่อมามา test ส่วนของกล้องถอยหลังนะครับ ตัวหน้าจอของ High Dynamic รองรับกล้องถอยหลังเลยนะฮะ อันนี้เป็นกล้องถอยหลังที่เราจะต่อเข้าด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าภาพจะเป็นไงครับผม ต่อมาผมได้ต่อส่วนของกล้องหลังเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูภาพกันนะครับ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเกียร์ถอยหลังนะครับ สมมุตินะฮะปึ๊บนะฮะ ภาพก็จะตัดมาที่กล้องถอยทันทีนะฮะ ซึ่งจะมีเส้นบอกระยะด้วยนะฮะ ว่าอยู่ตรงจุดไหน ถ้าเราเปลี่ยนเกียร์กลับ มันก็กลับมากลายเป็นการใช้ส่วนของหน้าจอนะฮะ เช่นผมดู YouTube อยู่นะครับ สมมตินะฮะ นี่ก็ได้ครับ สมมติผมดู YouTube อยู่นะฮะ แล้วผมก็เปลี่ยนเกียร์ถอยหลัง มันก็ตัดอัตโนมัติเลยนะฮะ ถือว่าไหลลื่นเร็วนะฮะ เพราะมันใช้เป็นสายนะครับผม อันนี้เป็นส่วนของการรีวิวตัวการใช้กล้องหลังนะครับ จบไปแล้วนะฮะ ส่วนของการรีวิวตัวจอ Android ของ High Dynamic นะฮะ ของ Toyota Revo นะฮะ ถ้าใครสนใจนะฮะ สามารถสอบถามเราได้เลยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะฮะ Ram สี่นะฮะ ROM หกสิบสี่ CPU Rockchip นะฮะ ซึ่งแรงแน่นอนนะฮะ เล่นเกมดูหนังฟังเพลงได้ครบแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจอย่าลืมติดต่อเรานะฮะ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ เรา test ให้แบบละเอียดแล้วก็ลงแอปสำคัญสำคัญให้ครบเลยนะครับผม ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้สวัสดีครับ